สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถตู้มานำเสนอกันนะครับวันนี้เป็นอ่าโตโยต้าหัวจรวดครับคันนี้เป็นรุ่นหลังคาเตี้ยนะครับรถเป็นรถปี สองพันสอง นะครับ ก็เครื่องคันนี้เป็นตัว สอง เจ แซด ครับเกียร์ออโต้นะครับนะไม่ได้ติดแก๊สนะครับ คันนี้เอ่อเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับนะทำมาแล้วนะครับภายในเป็นแบบ วี ไอ พี ครับขับดี เบาะหลังสามแถวครับตัวถังสวยนะครับเดิมบางนะครับขับทางไกลได้สบายครับ ล้อแม็กสวยครับยางดีสี่เส้นครับ เอกสารชุดโอนครบครับภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ แอร์เย็นครับ สภาพพร้อมใช้งานครับกันชนนี่เป็นสแตนเลสรอบคันนะครับ ฟิล์มกรองแสงนี่ติดใหม่รอบคันเช่นกันครับก็เจ้าของลงรายละเอียดไว้ เช่นนี้นะครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครกำลังมองหาอยู่ก็ ลองเข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะเพื่อความสบายใจครับเพราะว่าบางครั้งรายละเอียดต่างๆนี่เราต้อง ไปดูด้วยตาครับถึงจะมั่นใจนะครับดูจากรูปอย่างเดียวไม่พอครับแนะนำกันนะ รถคันนี้อยู่จังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอ โพธิ์ทองนะ ก็สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยครับใต้คลิปนะผมจะทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้เลยนะติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับ ก็อยู่มุมล่างขวามือครับตรงลูกศรชี้ลงครับนะกดลงไปมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ